เอาล่ะเรามาหาเกมเล่นกันดีกว่านะกูหมดเกมจะเล่นแล้วหมดมุกกูซื้อเกมเกมนึงมาอยากให้กูเล่นไหมโอลิมปิกให้กูเล่นให้ดูไหมเอาสักเกมไหมโอลิมปิกเกย์กูต่อจอยเลยมามาเดี๋ยวกูเล่นโอลิมปิกเกย์ให้ดู
Time you got me tight in night. I move so far in time. I move so far in time.
เฮ้ยจอยพังเปล่าวะมาเล่นในวันที่จอยพังเหรอวันที่กูอยากจะเล่นแอคเพื่อน ขอร้องให้กูต่อให้ติดเถอะจอไม่ขึ้นจอยไม่ขึ้นวิวก็หายไลฟ์ดับเลยไหมให้ไลฟ์มันดับเลยไหมมันจบจบขอให้กูเล่นให้ได้เถอะกูขอร้องละขอร้องละให้กูต่อติด กูขอร้องเป็นอะไรวะเพื่อน หมดแล้วคอนเทนต์เกย์หรือมันเป็นเพราะกูตั้งชื่อ stream ใหม่วะเฮียโปรแกรม stream นี่เอาอีกแล้วกูเสียตังค์ซื้อมึงมาเนี่ยให้กูปิดเปิดใหม่ไหมปิดเปิดใหม่แม่งก็ไม่ขึ้นแล้วกูเล่นแบบแบบคีย์บอร์ดไม่เป็นอ่ะไม่เป็นไรมากูจะมาเล่นบนคีย์บอร์ดให้มึงดูเนี่ยนะมา ช่างแม่งนะถ้าแม่งไม่ติดก็ช่างแม่งละโหแล้วมาเป็นวันนี้มาเป็นวันที่กูไลฟ์เกมโอ้ยส้นตีนเลยมาอ่าวันนี้เราอยู่กับเกมโตเกียวโอลิมปิกนะครับวันนี้ เราจะเปลี่ยนตัวละครของเราโอ้โหแม่งนี่เลยทุกคนในทีมคือมึงทุกคนในทีมอ่ะคือมึง <laughs> เฮ้ยแอปปี้ไอสัตว์คนแถวบ้านกูเองน้องเอียนมึงรอดู skin tone สุดยอดนี่แหละเฮ้ย นี่แหละ <laughs> บอกทีมกูอะครบกูบอกเลยพี่อังเดก็มาวันนี้เอ้ย เฮ้ย อาจารย์หลีมู่ไป <laughs> เอาอาจารย์หลีมู่ไปมาโอเคพร้อม วันนี้เรามาอยู่กับเกมโอลิมปิก เราจะปรับความยากนะครับ ให้แม่งยากสัสๆกูขอยากแล้วกันนะกูลองยากก่อนกูอยากรู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนเหตุผลที่ผมเอาเกมนี้มา cast ด้วยเหตุผลที่ว่าผมซื้อมาแพงนะครับแล้วก็ซื้อมาเล่นคือญาติมาเยี่ยมที่บ้านแล้วเราก็ซื้อมาเล่นกันแล้วคืนนี้ปัญหาคือแม่งเล่นไปสองชั่วโมงเป๊ะแล้วคือ ผมกลัวมันจะไม่คุ้มนะผมก็เลยเอามาเล่นให้มันคุ้มตังค์หน่อยเชื่อเกมแม่งอย่างแพงเลยห้าหกร้อยเกมโคตรเก่านะในวันนี้เราจะมีคนทั้งประเทศสเปนกาหน้าจาเมกาเม็กซิโก นะครับซาอุดีอาระเบียไม่มี อ่ามีมาเลเซียด้วยนะครับผมแล้วก็มีนิก นิการากัวผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยในโหมดคีย์บอร์ดเพราะว่าวันนี้จอยแม่งพังไอ้ส้นตีนผมจำได้ว่าเกมนี้ port เรื่องการควบคุมด้วยคีย์บอร์ดได้แย่มากนะครับมาเล่นกัน มันจะขนาดไหนเชียว เอาละครับเข้าที่กันแล้วนะครับ อ่ามากันทั้งทุกประเทศนะครับแต่ละคนก็ อ๋อไนจีเรียโอ้นิการากัวเลยสัตว์เอ้ย นี่ครับดาวเด่นคนใหม่นะครับเป็น transgender นะครับผม นี่ครับมามากับผู้เล่นเบอร์หนึ่งของเรานะฮะอัดตูด <laughs> อันนี้อัดตูดมาพร้อมกับยูนิฟอร์มชุดใหม่นะครับ ให้สังเกตว่าเขาจะ speed อาจจะไม่เยอะนะครับแต่เขามาด้วยพร้อมกับพละกำลัง วันนี้เป็นกีฬาที่รวบรวมไปด้วยคน หลากหลายเชื้อชาตินะครับหลากหลายพันธุ์หลากหลายเพศด้วยอย่าเรียกเขาว่าเพศหญิงเพศชายเรียกเขาว่าเดมชาร์จชาร์จ ชาร์จ โอ้ยไอสัตว์ชาร์จปุ่มไหน ไอ้แม่งเอ้ยโอ้โห แม่งโกง เฮ้ยเล่นเลยเหรอ ไม่มีเล่นไม่มีแก้ตัวเหรอโอ้โหอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับให้กู reset ไหม กด reset เลยดีไหม bug มากๆก็ reset ไปเลยกูไม่เลยจะเสียอยู่แล้วเนี่ย กูอารมณ์เสียสุดๆแล้ว reset แม่งเลย reset ยังไงวะ clear data reset แม่งมาเลยแบบได้ไหม กู reset แล้วอะ มันจะติดไหม มันจะรู้เรื่องไหม เฮ้ยมันรู้เรื่องว่ะเฮีย ได้แล้วกูได้แล้ว กูได้แล้วไม่สัตว์มึงเก่งมากเลยเหรอเย็ดแม่มึงมาเลยมึงมาเย็ดแม่เฮียกูหมั่นมานานแล้วสัตว์มาครับวันนี้เรามาพร้อมกับอาร์เจนตินาก็มาหรืออุรุกวัยวะน่ะคนนี้เป็นตัว top นะครับเนี่ยดูเรากันหน่อยครับกับ AudTOOD ของเรานะครับสถิติที่เคยทำได้แปดนะครับเราจะมาแก้ตัว เรามาพร้อมกับ เดม เดมเต็มไปหมด ไม่มีเพศไหนเพศไหนทุกเพศก็สามารถแข่งกันได้กับกีฬารวมกัน มึงมา มึงมา รอครับทุกคนเต็มตัว สตาร์ครับแตกครับ เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว งั้นงั้นไหนสัตว์ว้า ว้ายพวกกระจอก บอกแล้วอย่าให้กูต้องลุย มันมันนาน นี่ไงพวก เอ๊ะไม่อยากให้ไม่อยากจะโชว์เลย เข้าที่หนึ่งเป็นคนแรกก็กับประเทศไทย เอ้ เร็วไหม ไอ้นิด ซ้อมหนีตำรวจมาเดี๋ยวด้วยความเร็วแสงนะครับ หน้าตรงหลังตรง <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมาครับกับกีฬาต่อไปรอบนี้มีโอ้โหรอบนี้เรามีรัสเซียเรามี อะไรเนี่ยประเทศอะไรวะเนี่ยสโลวาเกียสโลวาเกียมันใช่ประเทศเปล่าวะ ทำไมประเทศแปลกๆว่าสิงคโปร์อาร์เจนตินาอุรุกวัยโอเคที่หนึ่งเขาทำได้เจ็ดสิบสามเมตรนะครับเดี๋ยวคุณเจอผมมึงที่หนึ่งเหรอรัสเซียมึงที่หนึ่งเหรอ โอ้ได้เลยมึงอืมคิดมึงเฟี้ยวมึงเจอกูพลังสูงสุดกูเคยปาไกลถึงร้อยเมตรเนี่ยมาเลยเนี่ยมึงรอดู อ้วนเคลี้ยงโหด มามึงเจอมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวกูวาดวงกลมให้ดู นี่มึงดูกูวาดวงกลม อย่าสอนอย่าสอนอย่าสอน อย่าสอนอย่าสอน ดูกูวาดวงกลม กูอ่อนให้กูอ่อนให้กูอ่อนให้ก่อนกูอ่อนให้ กูให้ก่อนกูต่อก่อนกูต่อให้ มุกกี้ ให้แค่สองทอให้สองทีพอให้สองทีพอ เมื่อกี้มันเซ็นเซอร์อาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง โดมโด มา เรียบร้อยอ้าใครจะมาสู้กู นี่กูให้ก่อนกูให้ก่อน กูให้ก่อนนี่AudTOOD ได้ที่หนึ่งมาแล้วนะฮะ นี่แค่นี้มึงก็แพ้กูแล้ว เดี๋ยวกูให้อีกทีหนึ่งกูให้อีกทีหนึ่งแต่กูทำให้ดีกว่าเดิมโดมโดม ครับวาดเป็นวงกลมอย่างช้าๆนะครับวาดด้วยเซ็นเซอร์วงกลมอย่างดิบดียา ยาบ ก่อนอ่อนให้อ่อนให้ อ่อนให้นิดหน่อย เพราะยังไงก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วมึงจะขึ้น tutorial ทำไมวะมึงเห็นกูเล่นไม่เป็นหรือยังไง เรียบร้อยครับได้ที่หนึ่งแบบชิวๆนะครับไปกีฬาต่อไปนี่กีฬาปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ประเทศของเราเนี่ยเก่งเป็นอย่างมากนะครับ รอบนี้อินเดียกับฝรั่งเศสแข่งนะครับแล้วก็มีตุรกีแม่งแม่งหลุดนะไม่เป็นไร มาครับ มาเหอะกีฬาเนี้ย
Okay, riders, random start.
เดี๋ยว
Riders ready? Watch the gate.
ได้เลยมาเลย ให้ก่อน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 เลยให้ก่อนเลย เก่งมากก็ไปก่อน นี่ ป้ามึงเก่งมากก็ไปก่อนกูให้ก่อนเลยกูให้ก่อนเลยกูให้ก่อนเลย เฮ้ยมึงเฮ้ยจอยดับจอยดับอ้า อ้า ไอสัตว์จอยดับโอ้โหมึงตลกกับกูต้องโอ้โห กูก็ว่าอยู่ทำไมมันคือโอ้โหกูแพ้เลย มึงชนะไปเลยมึงชนะไปเลยจอยห่วยแตกมาเรามาเล่นกีฬายากๆบ้างดีกว่ากีฬาแบบโหดๆมานี่มามึงมา มึงมาซัดกับกูอีกรอบมาเอามวยไหมมวยก่อนมวยก่อนแล้วปิงปองมึงแล้วจบด้วยเตะบอลเอาลักบี้ไหมเอาลักบี้ไหมเอาลักบี้ลักบี้ด้วย ลักบี้แล้วตามด้วยบอลกีฬามวยสากลนะครับเป็นกีฬาที่ขึ้นชื่อได้ว่าเราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของการของการแข่งขันนี้เลยเรามาพบกับประเทศกาน่านะครับคุณโจอี้นะครับเอ่อเฮฟวีเวทนะครับชิงเหรียญทองจะได้รางวัล เอ่อได้รางวัลอัดฉีดจากรัฐบาลนะครับในประเทศไทยเนี่ยคุณAudTOODเนี่ยก็จะได้รางวัลอัดฉีดจากรัฐบาลเช่นกันส่วนคุณ เอ่อโจอี้นะครับจะได้รางวัลอัดฉีดจากประเทศกาน่านั่นก็คือยุงบินได้หนึ่งตัวนะครับ เราจะมาเริ่มกัน นะครับนี่ครับกาน่านี่เขาอัปเปอร์คัตแม่นนะครับ ต่อยแรงต่อยหนักนะครับพี่กูต่อยแรงเดี๋ยวมาดูกันครับฉายาบีดนี่ครับเจอ AudTOOD เข้าไปครับ เน้นอัปเปอร์คัตนะครับผมฮุกนิดหน่อย นะครับพร้อมแล้วเราจะแข่งกันสามยกด้วยกันนับคะแนนนะครับนับคะแนน มาครับ เอ้ยเฮ้ยนี่นะเอ้ย หลบเหรอโอ๊ย เอามึงมาเดี๋ยว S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  ซาคือโซทูมาสเต โซคุตาโนคุมาเต เย่เย่โนคุตามิสเตนา นานา นานิเก โซคุ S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  โอ้ย S S เรียบร้อยครับ ล้ม ลุกขึ้นมา
Two, three, four, five.
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโจอี้ นายต้องสู้ต่อ รางวัลอาชีพสูงส่งไม่แม่จบยกที่หนึ่งนะครับมามา มามายกสอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูเอ้ยไอ้นี่มันดูเชิง ไม้นี้เฮียให้ห้าแสน ไม้นี้เฮียให้ห้าแสน เรียบร้อยฮะ ไม้นี้ เมียกำมือแล้วเฮียกำมือแล้ว เฮียเม้งเฮียเม้งกำมือแล้วครับเฮียเม้งกำมือแล้ว จับไม้นี้น่าจะมีสองแสนกว่าใครจะเล่นก็เล่นครับ กำมือแล้วผมเล่นต่ออ่ะมาครับมาครับมีคนต่อแดงนะครับมีคนต่อแดงสองแสนห้าเฮียเม้งเล่นนะครับ มีเลยแม่งเดี๋ยวกระซิบเขากระซิบข้างทาง ให้ไว้ก่อนใจเย็นๆ อืม รอดูในไม้สุดท้ายนะครับมีคนเล่นกับเฮียเม้งนะครับ กระพริบตีสี่ครั้งนะครับ บอกว่าไงเสื้อฟ้าว่าไงเสื้อฟ้าอาตูอาตูต้องเล่นหน่อยแล้ว อาตูต้องเล่นนะครับแต่เฮียเม้งให้มาขนาดนี้ อาจจะต้อง เฮียเม้งบอกว่างานนี้ให้ว่ะงานนี้ให้ว่ะ งั้น มาตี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 มา แล้ว เริ่มไม่สู้นะครับเริ่มถอยไม่สู้แล้ว S S โอ้ยล้มนะครับ อาตูล้มนะครับเฮียเม้งว่าไงเฮียเม้งตกใจนะฮะ ต้องลุกแล้วครับต้องลุกแล้วครับ ต้องลุกแล้วครับ ต้องลุกครับแฟนบอลไอ้แฟนมวยเห็นเห็นแล้ว เจ็ดแล้วนะครับ แปดแล้วนะครับโอเคลุกขึ้นมาไหวนะครับโอ้เขายังชั่วนะครับสามสิบวิสุดท้ายนะครับต้องการให้ได้มากที่สุดทำไมไอ้หนุ่มนี่ไม่ค่อยเล่นเลยวะต้องมีการกระซิบกันเกิดขึ้น ไอ้แต่ความจริงก็เปิดเผยครับปล่อยอันตีเข้าไปอัดอัปคัดเต็มขาครับ ล้มเรียบร้อย กำห้ามือแล้วกำห้ามือแล้วจับน้ำนี้ว่าไงจับน้ำนี้ว่าไงเฮียเม้งบอกไม่เล่นไม่เล่นแล้วไม่อั้นแล้วไม่อั้นแล้วเฮียเม้งบอกไม่เอาแล้วแต่ไอ้หนุ่มคนหนึ่งบอกมาเล่นครับผม เฮียเม้งบอกว่างานนี้ปล่อยงานนี้ปล่อยงานนี้กูบิด เอาครับจบมวยกันเรียบร้อย นับคะแนนครับสามยก ยกแรกผมชนะโอ้โหสามสิบคะแนนเต็มครับ เรียบร้อยครับเฮียเม้งกลับออกหลังเวทีแล้วนะครับ โอ้โหดีใจกันด้วยนะครับผมปากจูเชียว ตึงนะฮะอาจมีมวยเชิงเสียเชิงกันนิดหน่อยแต่ก็ยังพอกลับทรงกันมาได้นะครับกับการแข่งขันรอบนี้จบด้วยท่าประคันสวยงามของเดมซี่โรนะฮะท่านี้โดนไปบอกเลยนะครับว่าเลิกเป็นนักมวยและเป็นเจ้าของค่ายมวยกันเลยทีเดียว ไปกันที่กีฬากันต่อไปกันดีกว่าครับกับเหรียญทองเหรียญแรกของคนไทยกับAudTOODของเรานะฮะ มาครับกับกีฬาต่อไปกีฬานี้บอกเลยว่าAudTOODเก่งมากในสมัยตอนมสองนะครับโรงเรียนเก่าของเขานะครับเขาเรียกได้ว่าเขาชิงรางวัลระดับภาคนะครับแต่ไม่ผ่าน แข่งกันที่เจ็ดแต้มแล้วก็กีฬาปิงปองนะครับแข่งกันที่เจ็ดแต้มวิธีการเล่นปิงปองเป็นกีฬาที่ขึ้นชื่อว่าใช้สมาธิและใช้ความเร็วกันอย่างมากนะครับ เรามาดูกันว่าเฮียอัดว่าไงเฮียอัดเล่น เล่นห้าเหมือนเดิมครับห้าหมื่นนะครับเฮียอัดเล่นห้าหมื่นต่อฝ่ายแดงสองลูกครึ่งนะครับมาครับเรามาดูกัน เจอคนเดิมนะครับกับโจอี้
The Beast.
โจอี้ยังจะเอาตังไปรักษาปากตัวเองนะครับผม กลับมากับอัดตูของเรานะครับ
Thailand.
มาครับมาครับชมชมกัน
The Ace.
นะครับกับไม้ของเขาไม้ butterfly นะครับพลิกด้านนะครับ signature ของเขาเอาด้านโฟร์แฮนด์ออกด้านนอกนะครับ นะครับผมเอาแบ็คแฮนด์เข้าด้านในนะครับเรามาดูการการเสิร์ฟของเขาครับเสิร์ฟลูกแรกครับ พร้อมแล้ว เช็ดคมๆครับ ไอสัตว์ มึง มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยว มึงเดี๋ยวมึงดึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว ตัดคมมึงช้อนให้มึงตัดซ้ายหักขวาเอ้ยเย็ดแม่สัตว์มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง มา มึงมา ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนกูให้ก่อนสามลูกแรกกูให้ก่อนสามลูกแรก มึงจะเกินไปละมึงจะเกินไปละ มึงจะเกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้ว กูให้ก่อนสี่ลูกแรก ตบ เฮ้ยมึงจะเกินไปแล้วกูให้ก่อนเดี๋ยวกูเสิร์ฟเช็ด เสิร์ฟเช็ด ไอ้ ไอ้ ไอ้โอ้ยอ้วนไอ้ควายลูกแค่นี้มันก็ไปไม่ได้ แค่นั้นเองไอ้ไอ้ไอ้ตูด ไอ้ ไอ้ไอ้ควาย มึงอ้วนไหนเฮีย มึงให้มันชนะไปเลย งอมงอถอยมาเลย ลูกแค่เนี้ย ลูกแค่นี้มึงทำไม่ได้เหรอฮะไอ้อ้วน มึงใจ ไม่ อืม อืม รอรับอืม อืม อ่า อืมไอ้ ไอ้อ้วนไอ้ควาย โอ้ยโง่
The Beast.
ไอ้ดำมึงฝากไว้ก่อนมานี่มาเจอรักบี้กับกูดีกว่า รักบี้นะครับเป็นกีฬาประเภทคล้ายๆเหมือนลิงชิงบอลนะครับเป็นกีฬาที่ฮอตฮิตมากในประเทศโซนยุโรปนะครับอังกฤษเนี่ยจะฮิตมากนะครับกับประเทศรักบี้เป็นกีฬาที่มีการเล่นมีหลายรูปแบบมันจะมีอเมริกันฟุตบอลกับรักบี้รักบี้จะเป็นใช้ tackle เหมือนกันแต่ยังไม่ tackle หนักมากนะจะเป็นกีฬาเหมือนกันวิ่งไล่จับซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ดูทีมของเราในรอบนี้นะครับวันนี้มาเต็มทีมนะกับทีมประเทศไทยทีมของฝั่ง ปากมึงนี่น่าโดนสตีจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทีมมึงมึงมีทีมผสมมึงเจอทีมกูมาหันมา ดูทีมกูครบกูบอกเลยทีมกูนี่ระดับลีก ชิงแชมป์มาแล้วตอนนี้เราใช้แผนนะครับตอนนี้ใช้แผนกันแล้วครับแผนสี่ สี่ สาม สี่ สามเกี่ยวสี่ สามเกี่ยวนะครับเริ่มคิกออฟกันเริ่มแรกครับ เราต้องเตะบอลไปด้านหน้าก่อนนะไป ไปครับ แย่งบอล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 หลบไอ้สัตว์หลบเหรอ หลบหลบแล้วแย่งบอลแย่งบอล หลบมันหลบอ่ะเอ้ยเออ เออ เออ ได้แล้วได้แล้วเอาบอลไป เอาบอลไปหลบหลบจึกจักจึกจักจึกจักจึกดิจิตอลดิจิตอล เอาละพระเอกมาแล้ว ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล อ่า อ่า มา แนวได้ก่อนนะไปวิ่งไป ไอ้ดิจิตอลดิจิตอล แย่งบอล บอลมาบอลกูมาสัตว์ บอลกูมากูได้ก่อน เดี๋ยววิ่งเลยทำความเร็ว ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เออ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าให้พลาดดิจิตอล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 เออ แย่งบอลมา อะตุดอะตุด ดิจิตอลดิจิตอลอ๋อนิดเดียวเองสได้ ได้บอลได้บอลบอลได้บอลเส้นสุดท้ายแล้ว เล่นสุดท้ายเอาบอลไป เรียบร้อยเรียบร้อยดิจิตอลดิจิตอล touchdown yes นี่ เก่งมากนะแม่สีสมอนในดิจิตอลหลบไปสองทีหลบไปแล้วก็ทำการ touchdown เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งได้ห้าแต้มแรกนะครับแล้วเรามีโอกาสได้ฟรีคิกหนึ่งลูกนะครับเพื่อ เพื่อจะได้เพื่อจะได้แต้มฟรีสองแต้มนะครับแต่แน่นอนครับไม่มีพลาด เรียบร้อยครับบวกสองแต้มฮะแย่งบอลเลยดิจิตอลเออว้ากูได้บอลแล้วสัตว์เอ้ย เอาบอลกูขึ้นมาไปเลย ไปเลยว่างๆว่างๆไปเลยไปเลยสบายครับลีลาหน่อยดิจิตอลดิจิตอลเรียบร้อย เก่งมากนะทีมAudTOODของเรา โอ้โหคมจริงๆเออลีลานิดหน่อย นะครับนี่ครับแอบบี้ของเรานะนี่เป็นทรานนะครับดูจากสเต็ปของเขาดูจากหน้าอกกันกำยำและใส่กระโปรง อันนี้อาจจะไปฝึกมานานหน่อยนี่พบได้แถวตลาดร้อยปีนะไปเจอมาโดยบังเอิญนะกำลังหั่นผักอยู่เขาเด็ดคอไก่ด้วยมือเปล่านะน้องคนนี้จากทีมAudTOODของเราสมรศรีนะครับอ่าครับลูกนี้อาจจะยากหน่อย โค้งนิดนึง ไม่ขนามือครับกับน้องสมรศรีของเรานะฮะนำไปเรียบร้อยแล้วมึงสู้ไม่ได้หรอกเกมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ดูเหมือนว่าทาง มีอันตีนะครับไม่เป็นไรครับไอ้กูก็มีเหมือนกัน ไอ้บอลไหม หลบหลบเอ็กซ์ดิจิตอลเฟี้ยวอ่ะมึงเฟี้ยวได้คนเดียวเหรอมึงเฟี้ยวได้คนเดียวเหรอนี่ฮะ เออมึงคิดว่ามึงเฟี้ยววะ เอาเกมกูไปเลย ทำความเร็วไปทำความเร็วหลบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลเอ้ยเอ้ยมึงลุมเหรอมึงลุมเหรอแผนสี่สี่สองดิจิตอล ดิจิตอล หลบมาดิจิตอลมึงกูไม่ให้มึงหรอกดิจิตอลดิจิตอล วิ่งครับทำความเร็ววิ่งไปวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับเพื่อนวิ่งมาดักมาเดี๋ยวทำการเบรกนะครับเบรกกันดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลโยนให้เพื่อนนะครับเฮ้ยเพิ่มโยนให้คนดำไอ้ไอ้อัตูนได้บอลแล้วโอ้โหมึงแย่งบอลกู เอามาดิจิตอลดิจิตอล ไอ้เด็กคนไอ้ไอ้ไอ้ดิจิตอลดิจิตอล ไอ้สุดท้ายแทงเข้าได้อันตีอันตีไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ดิจิตอลไอ้ไอ้ดิจิตอลดิจิตอลทัดดาวทัดดาว yes โคตรมันไอ้เหี้ย มันสัสสัส มันเหี้ย ด้วยลีลาของอูโบเก้นะครับที่ไปเจอมา จากแถวศาลาลำดวน ชายคนนี้กำลังวิ่งเก็บเหรียญบาทหนีเทศกิจนะฮะเนื่องจากไปบิด บ่อนไก่ชนนะครับแถวศาลาลำดวน บ่อนใหญ่มากนะครับ เราเจอเขาโดยบังเอิญครับเราเลยทำการหยิบเข้ามาด้วยฉายาของการบาทหนึ่งก็บิดนะครับจากคุณอุบุเก้ของเราเก่งจริงๆฮะเตะไหนเตะดูผมโชมหน่อยอย่าให้ผมเสีย เสียความรู้สึกเรียบร้อยเก่งนะฮะ เอาละตอนนี้เรานำแล้วยี่สิบเอ็ดสูงบอกแล้วไอ้สัตว์มึงมันนูไปส้นตีนอ่ะแล้วกูเมียนตีแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอแน่ ผมเจอแน่แย่งบอลมาปั้นบอลให้กูหน่อยปั้นบอลมานั่นแหละ อ้าเปิดตีละ อ้า โดนกูไปดิ ดำอัดตูด กระจอกเรียบร้อยครับคนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวเต็งของทีมชาติไทยของเรานะฮะอัดตูด เป็นหนึ่ง player ที่เรียกว่าแมวมองที่จับกันมาอย่างท่วมท้นฉายาดีกี หำนิดเดียวซอยนานนานนะครับผม โอ้โหฉายาที่ได้มาจากแถวตอกนางโลมเก่าซอยนาที่ว่าสามสิบเอ็ดนี่พบเจอเขาได้นะครับผมหำนิดเดียวซอยนานนานนะฮะ เก่งจริงๆอ้าวอย่าให้เสียหน้าหน่อยโชว์เตะโชว์เข้าไป เตะโชว์เข้าไปเหมือนจะตลกแต่จริงๆแล้วใส่โค้งอย่างคมครับได้สองแต้มเต็มๆครับยี่สิบแปดแต้มเต็มศูนย์ บอกเลยว่าอุโบเก้มึงเอ้ย เดี๋ยววัดกินนี่ครับเราจะปล่อยเขาทำแต้มบ้างดีกว่านะเราอยากรู้เขาทำแต้มเป็นยังไงกันบ้างมามามาบ้านกูมามาบ้านกูมามึงมาดิจิตอลอะไรมึงมาบ้านกูมามาอยู่ใกล้ๆเราจะมาเบียดเขาโอ้โหมึงมันกระจอกเอ้ย ย้ายมาทัดดาวได้ย้ายมาทัดดาวได้ ย้ายมาทัดดาวได้ ย้ายมันวิ่งมาเร็วหน่อยดิอ่ะให้มันไป ให้มันไปแต้มหนึ่ง ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเข้าสู่ช่วง quarter สุดท้ายของ end game แล้วนะครับจะทำให้มีการปล่อยแต้มกันมากขึ้นเพื่อไม่ทำการเสียเกียรติของคู่ทีมคู่ต่อสู้นะครับผมบอกเลยว่าทีมไทยเนี่ย เรียกว่าทำการให้เกียรติคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับโดยการปล่อยคะแนนให้นิดนึงเรียกว่าปีสมาธิและสปิริตให้ผู้เล่นอย่างมากนะครับผมบอกเลยว่าน่าชื่นชมจริงๆครับกับคะแนน ยี่สิบแปดเจ็ด ตอนนี้นะครับ ร่วมส่งกำลังใจมาให้ทีมชาติเราได้นะครับเพียงแค่กด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ไม่เป็นไรครับจบการแข่งขันหนึ่งครั้งนี้นะครับประเทศไทยชนะอย่างขาดลอยนะครับผมAudTOOD หัวหน้าทีมของเราเรียกได้ว่าทำท่าสาวหำโชว์ไปทีนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหบอกเลยว่า กีฬารอบนี้สนุกมากนะครับกับกีฬารักบี้นะครับได้เห็นไฮไลท์แต่ละคนมันๆนะครับ โอ้โห เก่งจริงๆนะไปหาเจอเขาได้ครับกับซอยนราธิวาสสามสิบเอ็ดนะครับพบกันได้นะครับผมกับสปาน้อยสปาเดิมที่แอบอยู่ตรงข้างโครงการหมู่บ้านสองเก่านะครับเพียงแค่คุณจอดรถด้านข้างนะครับแล้วก็เทียบเข้าไปแล้วพูดว่ามานวดนะครับคุณจะได้รับรางวัลนะครับเป็นส่วนลดสองร้อยบาทนะครับก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับแต่ผมไม่ให้เนื่องจากล่าสุดหล่นนะครับ ไปเกมต่อไปกันดีกว่าฮะต่อไปกีฬาสุดท้ายครับกีฬาที่สี่ของเรากับกีฬาฟุตบอลของเรานะครับกีฬาของเรารอบนี้เราจะแข่งกับทีมเดิมนะก็คืออุดโบเก้นะครับเรามาเซตในทีมของเราเราจัดทีมในรูปแบบ สี่ สี่ สาม อาจจะดูห่วยเกินไปเราจัดเป็น แปด เก้า สอง แล้วกันนะครับเราจะใช้ทั้งหมดห้าหน้าแปดตัวนะครับ เราจะเล่นหน้าหน้าแปดตัวหลังหนึ่งนะครับประสิทธิภาพในการเล่นของแต่ละคนเรียกได้ว่าหาตัวจับยากนะครับ ติดคุกหมดแล้วนะครับผม ลองดูนะครับผมบอกแล้วคุณจะไม่เสียใจกับบอลรอบนี้นะครับเรามาเล่นอยู่ในอารีนาบูล็อกทีมนะครับเราใช้แผนบูล็อกนะครับ แผนของเราเนี่ยเรียกได้ว่าคุณเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่หน้าแหกแน่ดูนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่น kick off ครับเปิดไปครั้งแรกครับส่งให้เพื่อนก่อนนะครับแล้วทำการเฮ้ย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 ดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยเอาส่งให้เพื่อนตัวเองฮะหลอกใครเฮ้ยเฮ้ยจับเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ยติดเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยไปแย่งบอลเขาสิสตีนแย่งบอลแย่งบอลให้แม่งเลยไหมให้แม่งเลยไหมเออโหเก่งมากฮะ เออให้แม่งเลยไหมเออเอา เอาจริงได้ยังไป ไปเพื่อนวิ่งไป ไปวิ่งไป นี่ครับ ดิจิตอล กระชากบอลฮะกระชากบอลครับกระชากบ้านฮะแล้วก็ยิงครับ ให้แม่มึงมายิงถ้าเบาขนาดนี้อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นครับไม่เป็นไร รอแล้วตั้งใหม่ครับ ส่งครับส่งเล่นเร็วครับส่งเล่นเร็วครับเป็น tackle จังหวะครับ แย่งบอลกลับมาได้นะครับส่งให้ข้างล่างครับและเตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับเรียบร้อยครับท่าอัคคีสลาตันแต่มันปังเรียบร้อยฮะ อัดตูดครับผม บอกแล้วนะครับแผนนี้บอกเลยว่าไม่เน้นกองหลังกองหน้าเพียวๆครับหน้าแปดนี่หลอกตัวเองแล้วพัดจ้า ลูกนี้บอกเลยว่าอินทรีสลาลมยังสู้ไม่ได้นะฮะโอ้โหอัดตูดนี่เก่งจริงๆสมแล้วนะที่ฝึกมาจากเซี่ยวหลิมยี่ปาร์ตี้นะฮะ โอ้โหดูภาพใจครั้งนะครับแม้แต่บอทยังล้มนะ โอ้โหคมจริงๆนะลูกนี้บัลลองดอร์อย่าว่าจะเอาบัลลองดอร์เอานาราที่ว่าสามสิบเอ็ดดีกว่านะ ไอ้อย่าให้น้อยหน้าครับ หนูหิ่งปาร์ตี้ของเรา แย่งบอลกลับมาได้ tackle ครับขาแตกนะ ลุกขึ้นมาส้นตีน ลุกขึ้นมา บอลคู่นี้เอาได้บอลกลับมาแล้วครับแอบบี้ของเราชิงบอลกลับมาได้ส่งไปข้างหน้าทำความเร็วทำ speed ต้นมากระชากบอลมากระชากบอลมากระชากบอลมาหลอกหนึ่งหลอกหนึ่งหลอกหนึ่งเฮ้ยเจ้า ทำโทอาทำอย่างหลอกโดนหลอกแล้วยิงครับ การจะหมดครึ่งแรกกันแล้วนะครับแต่เราจะทำเวลาครับเราจะทำมันเราจะบีบให้เขา เหนื่อยกว่าเดิม เล่นลงปะทะหน่อยเล่นปะทะหน่อย เรียบร้อยครับมีล้ำหน้าด้วยนะครับ เพิ่งเคยเล่นเพิ่งรู้ว่าแม่งมีล้ำหน้าด้วย รับบอล ถูกเวลาโอ้โหโจโกงไอสัตว์จานทำเวลาทำ speed ครับ เอ้ย แม่งเล่นหลอกสองทางเวลาก็ยังไม่หมดจานไม่เป่าสักทีจานไม่เป่านี่ครับ เอาก่อนเอาไว้ก่อน โอ้โห หัวแทบแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อาจารย์แม่งมันหมดเวลาไปแล้ว มึง เอาเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยโกรับในเขตโทษ <laughs> ไอ้เหี้ยมันรับในเขตโทษ มึง มันออกแล้ว ไอ้เหี้ย มึงรับบอลทำไม โอ้โหไอ้ส้นตีน เขาจ่ายมึงมาใช่ไหมฮะ โอ้โหเสมอกลางหนึ่งหนึ่งปล่อยให้ขำๆไม่ได้แล้ว เฮ้ยมึงจะไม่กูมึงจะไม่มึงจะไม่ เฮ้ยแย่งบอลหน่อย เฮ้ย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 โอ้โห ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เราแพ้แน่ สัตว์ได้เฮ้ยเฮ้ยเล่นโกงเล่นโกงไอ้สัตว์ ยิงโอ้ยโหยซ้ำโอ้ แม่มึง เอาหน้าวิ่งมาเอาหน้าวิ่งมา รับดีมึงจะรอแม่งพวกนี้เออ วิ่งมาวิ่งมาหน้าวิ่งมา มึงจะเช็คล้ำหน้าหาเพื่อน โอ้โห ไม่ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยเสี่ยชูพงษ์เรียกนักบอลมาตบกะโหลกกันนะครับ เล่นบอลอย่างนี้ ให้แม่มึงมาเล่น จังหวะนี้คงต้องเอาจริงซะแล้วไปครับทำทำทางครับ ทำทางครับอัดเต็มแรงซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งบอลพุ่งแรงไอ้ควาย งานนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว สปีดต้นมา หลบหนึ่งทางหลบสองทาง ยิงครับโอ้โหน่ารับ เอาละอัดตูด น่ารับ เออ บ้าไปแล้ว กูจะแพ้จริงเหรอเนี่ย กูจะแพ้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลกโอ้มึงบ้าไปแล้ว งานนี้แม่มีหัวบอลที่ผมไม่โอเคว่ะ โอ้โหแล้วเสมอกัน น่าเสียดายจริงๆงานนี้เราพอกันเท่านี้หอมปากหอมคอได้เท่านี้พบกันใหม่ในครั้งถัดไปกับ อะไรก็ตามเนี่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สมัครสมาชิกยี่สิบบาทไปดูย้อนหลังเลยเด้อโอเคเจอกันบ๊ายบาย